สวัสดีครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับที่รักและเคารพสู่ผู้สุคน ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ สิพาพี่น้องมาชม บรรยากาศ ตอนนี้ที่สำนักงานครับ มีรถอะไรมา ครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่ครับ คงจะเป็นรถคันเดิมคันเมื่อวาน โอ้ นี่คือรถส่งมอบความอบอุ่น ให้กับทีมงาน ทางไหนเนาะ ใช่ละ เอา ใช่ละ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่แอนพี่ตั้ม <laughs> มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาอีกรอบนึงครับเมื่อนี้โอ้ หน่วยบริการส่งมอบความอบอุ่นให้กับ
ซ้ำเก่าครับ
พี่น้อง
80 ผืนกับที่นอน
ครับ
เหมือนเดิมค่ะ
3ชุดเหมือนเดิมครับ
วันนี้อีก80ผืน
ครับ
แม่น
คือผ้าห่ม
ผ้าห่ม 80แล้วก็ที่นอนอีก 3ชุด
ค่ะ อีก 3 ค่ะ
ร่วมกันกับเป็น
83 เหมือนเดิม
83เหมือนเดิมครับ
83บ่เสียตัว
บ่
บ่ครับ
มื้อนี้
เศษค่ะเพราะ
บ่ได้โทรตามตัวมื้อนี้
บ่ค่ะบ่ค่ะ
<laughs> เออ อันนี้ก็คือจุดประสงค์หลักของเพิ่นนี่ก็คือแม่แอน เพิ่นจะมามอบให้กับ
แม่แอน พี่แอนแม่แอนเพิ่นบอกกับแอนว่าจุดประสงค์หลักคือ
นี่ครับ
คือถ้าสมมุติว่า ผู้ใหญ่แจกรุ่นก่อนนี่ถ้ามันนั่น บ่ครบคนก็สิเอาซุมนี้ไปเสริม
ครับ ครับผม
ค่ะนิดๆนิดๆน้อยๆแล้วก็ที่เหลือก็คือ
มาเข้าสำนักงาน
แล้วตั้งแต่
อ๋อ
ผู้ใหญ่จะพิจารณาเลยค่ะว่าแม่นค่ะ
ก็ คือแจกจ่ายให้กับทีมงานที่อยู่สำนักงานก็คือ
แม่นค่ะ
บุคลากร
แม่นค่ะ
หรือสมาชิกในทีมงานเพชรลำเพลิน
แม่นค่ะ
ครับ
แล้วก็แล้วแต่ผู้ใหญ่บ้านสิ
โอ
พิจารณาเลยค่ะ
้ ถ้าจั่งซั้นก็สิเป็นเรื่องงาน เร่งด่วนใน การจัดเก็บข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะ แม่นค่ะ
<laughs> นึกว่าจุดประสงค์หนึ่งก็คือ80ผืนนั่นก็ให้พี่น้องชาวบ้านแล้ว
ค่ะ
แล้วก็อีก80ผืนนี้นึกว่าแม่นสิให้ สำหรับ สมาชิกทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับนี่ โอ้
เพิ่นก็สิเน้นว่า ทางพู้นมันยังขาดเหลือบ่จั่งซี้แหมค่ะ
ครับผมครับผม
กรณีที่เพิ่นเว้าประมาณว่าสมมุติว่าทางพุ่นมี90มื้อวานออกมา90เนาะครับ
สมมุติ
ครับผม
แล้วมันเหลือ
เอามา 80
มื้อวานออกมา 80 สมมุติ
เอามา 80
ครับ
ว่าเหลือ10บ่ทันได้ก็เอา10
ก็เอานั้นไป
เอา
จากนี้ไป
ตื่มค่ะ
แม่นเอาไปเติมเอา
แล้วที่เหลือ
แม่นค่ะ
ไปเติม
ก็เอามาให้บุคลากรเฮาจัง
แม่นค่ะแม่น
อ๋อครับ
ซี่นะครับ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวผมกำลังเช็คข้อมูลอยู่ตอนเมื่อวานนี้มันจะสูสีเลย
ค่ะ
เมื่อวานสูสีกับ80เพิ่นเพราะว่าให้อบต.ครับผู้ช่วย
ค่ะ
เพราะว่ามันมีจำนวน ผู้สูงอายุ ก็คือเอาตั้งแต่60ปี
ค่ะ
เป็นต้นไปแล้วก็ ผู้ที่เพิ่นยากไร้แน่ผู้ที่เพิ่นพิการ
ครับ
นะครับรวมกันแล้วมันอยู่70กว่าอยู่วันนี่
อ๋อค่ะแม่นค่ะ
ครับ
ถ้า สมมุติว่าพอคุณยายเช็คแล้วปุ๊บเนาะสมมุติว่าถ้าคุณอาจจะขาด20ผืน
ครับผม
จั่งซี้ก็คือเอานี่ไปใส่แล้วก็ ที่เหลือก็
เอามาให้พ่อบริหารนี่
พ่อบริหารเลยค่ะจัดการเลยค่ะเห็นสมควรจัดการเลย
ได้ครับพี่แอนครับได้ครับพี่แอน โอ้ขอบคุณหลายๆครับนี่ขอบคุณน้ำใจไมตรีของแม่แอน USA นะครับแล้วก็ฝ่ายประสานงานนะครับแม่แดงนะครับสายจวดพร้อมกับลูกๆหลานๆนี่แหละเพิ่นนำมอบถือว่าเอา เครื่องนุ่งห่มใช้คำว่าผ้าห่ม นะครับซึ่งมามอบเขาเรียกว่ามอบความอบอุ่นให้กับ พี่น้องในฤดูหนาว เอาจังซี่เฮาสิเอาลงนี่บางส่วนเฮ้ยไปลง
ก็แล้วแต่พ่อเลยครับแล้วแต่พ่อ
แล้วแต่พ่อเลยค่ะพ่
เอา พวกผมบ่ยากครับ
อพิจารณาเลยเพราะว่า
เดี๋ยวนะ เพราะว่ามันจังสิบ่ได้ลงหลายเที่ยเนาะ
ครับ
ค่ะ
คันเอาไปพุ่น
อยู่พุ่น มันสิได้
พ่อก็สิ
ลงบ่หลายมัน
ขนมาอีก
ไปพูดต้อง <laughs>
ก็สิได้ขนมาอีกเนาะ
ไม่ได้ขนมาอีกคือเก่า
คือเก่าค่ะ ค่ะ
ครับ
หรือว่าพ่อสิเอาเน้นไว้นี่แล้วก็จังอยู่ทางพุ่นขาดเหลือเท่าใดพ่อจังเอาไป
เอาไปเสริม
แล้วแต่ครับ
ก็แล้วแต่พ่อ
พอดีกสิเว้าในคลิปนี้เลยให้พี่น้องให้แม่แอนหรือ ผู้เพิ่นชมอยู่ว่า บางส่วนถ้ามันขาดตกบกพร่องเนาะอยู่ในภายใน166ผืนอันนี้ว่าฟังที่นอน6ผืน
ค่ะ
แล้วก็ผ้าห่ม160ผืน
ค่ะ
ครับ
มันก็จะรวมกันเป็น
ร้อย ครับ
166นะครับมันก็จะมี
ค่ะ
ผู้สูงอายุที่ ถือว่าอยู่หมู่อื่นที่มาเป็นผู้ดูแลแม่จังซี่นะ
อ๋อ
ดูแลแม่สุภาพเฮาก็สิมีน้ำใจให้เพิ่น
ค่ะเพิ่น
พร้อมเลยนะ
พิจารณาเลยค่ะ
ครับพิจารณาตามความเหมาะสม
บ่เป็นหยังค่ะ
บ่ ได้ฮักพิงผู้ใดครับอันนี้ให้ตามความเหมาะสม
แม่นค่ะแม่นค่ะ
นี่ครับ
พิจารณาเลยค่ะ
เอาจังซี่ผมว่าเอาลงนี่ส่วนหนึ่ง ก็คือที่นอน เอาลงนี่ หมดแล้วก็เอาผ้าห่มลงนี่เอาจัก65ผืนผมจะเอาไปลงพุ่นอีก15ผืน
อ๋อ
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับ มันสิค่ากันพอดีเบิ่งแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาไว้นี่ประมาณ65เหลือ 15ไปไว้ในบ้านประมาณนี้บ่ครับ
แม่นครับ แม่นครับ
เออได้ค่ะได้
แม่นครับ
เอาไว้ไสครับพ่อ
มันสิพอดี เดี๋ยวเอาไว้ในนี้เลยครับมา นี่ครับถือว่าพิจารณาแล้วนะครับไต่ตองดีแล้ว นี่
แม่ย่าเพิ่นก็บอกว่าให้พ่อผู้ใหญ่จัดการเลยค่ะเห็นสมควรจัดการเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณแม่แอนครับ นี่ ใช่ล่ะผู้ใดแน่ล่ะอยู่นี่ เอาใช่ล่ะประชากรเฮา โอ้ นอนอิงลิงกลางอยู่นี่เอาบ่นี่ ผ้าห่มอ่ะ
เอาหมดละค่ะ
ฮะหนาวเป็นบ่นี่ ว่าขึ้นเสยแต่ว่า ว่าน่ะ ปาดนอน บ่ทันได้ตายหรอกใครหรอ ต้องเว้าแบบนี้บ่เว้าแบบนี้บ่ได้เขาสั่นบ่ตื่น
โอ้ยสวัสดีค่ะ
บ่เอาน้ำหมู่เนาะ
เอาอย่างค่ะ
เขาจะแจกเงินผู้ละหมื่นผู้ละหมื่นนี่เอาบ่นี่ ฮะ
คือตื่นมาแค่วันนี้เตี้ย
ได้ตัวใด
แต่งตัวถ่าตั้งหมู่บ้านคุณเด้อนี่
อ๋อกับมือว่านเพิ่นก็จังประกาศบอกแล้วเด้อ17 นาฬิกาของวันนี้ บ่ได้ยินบ่
บ่แล้วหมู่บ้านรถแล่นเขาเรื่อยๆป้าที่นอนไปมางานแต่แต่งตัวว่าสิไปรับนี่เอา สูตรนี่ตั้งหมู่บ้านนี่แต่งถ่าว่าสิไปรับผ้าห่ม้
โอ สุดนี่
บัดแต่งแล้วจังได๋จังพุ่นแม่รถที่รี่ที่รี่ที่รี่ออกไปพุ่นแม่
เศษมื้อวานนี่เขาบ่ได้มาแจกอยู่นี่เศษมื้อวานเพิ่นไปแจกอยู่ชุมชนหมู่14
ไปแจกผู้เฒ่าเฒ่าแล้วติ
โอ้ เฒ่าบ่ซั่นนี่แต่งเฒ่าบ่นี่
โอ้ย
ว่าบ่งอกเนาะก็เรียกว่าเฒ่า
ตั้งยางกับหลังกงเหรอ
เบิ่งดู
โอ้ยใส่ล้อผ้าห่มมันเนาะ
คือสิหนาวบ่เป็นดอกเนาะเบิ่งอาการล่ะ
โคตรได้
เต้อ้วน
หนาวอยู่จ้ะ พ่อสามผืนบ่
โอ้มีพอสามผืนบ่
จะไปยังเต็มเต็นท์เพิ่นเผาผมแต่ผม
สิเอาไปห่มเองหรือสิเอาไปแจก
เอาไปห่มเอง
อย่าบอกเด้อเอาไปแจกผู้อื่นน่ะ
เอาไปขายต่อ
โอ้ยเอาซะบ่ซั่นก็เอาไปขายต่อ บ่นำ
เด้อจ้าจักโตเนี่ยเด้อ
เอาขอบคุณแม่แอนก่อนล่วงหน้าแล้วนี่
ขอบคุณแม่แอนเด้อขอให้มีความสุขอบอุ่นตลอดปีและตลอดไปร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อันเด้แม่แอนอยู่
I love you thank you เลย
เอาโอ้มาเอาลงบ่นี่
ไอ้
เขาสิเอาลงแล้ว มาเด้อ เอาพี่น้องครับมาแล้วมาแล้ว คาราวานส่งมอบความอบอุ่น เดี๋ยวอีกสักครู่จะรีวิวด้วยการไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนี่ครับ สิเอาลงนี่ละลงไว้ในเดือนนี้ นะครับเดินบ้านซ่อมนักดนตรีนี่ เอาแม่ครัว พี่ท็อป
15เหลือ15ขอได้บ้าน
แม่นครับเหลือ15พื้นเขาในบัตร นั่นดิ
ลงเหมือนเลย
เอาลงพี่แฮบ
ยกเว้น
นี่ครับเอาลงแล้ว
ตาข่ายไม่ต้อง
<laughs> เอามาหามแหละ
ว่าเจียวขอได้บ้านเอาทางผิดเน้นทางผิดก่อน
เอาดีก่อนเพราะถ้าคอยสิบกิโลนะ เอาออกเลยเลยเอากินเลย
เอาพี่ท็อป สุขุสุคน เอาลงนี่เอาลงนี่ส่วนหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวมือแรงนี่แหละเสียแจกจ่ายผู้อยู่เลย ผู้อยู่ได้ก้อนหมู่
แม่นค่ะ
ผู้บ่อยู่กะ
แม่นค่ะ
ผู้บ่อยู่กะหมายถึงว่ามือออกงานก็จังมาเอาแต่ว่าต้องสิล็อกไว้ดีหาเบิ่งเอาไว้นี่ก่อน แหบ พื้นเดียวทั่วตัวว่าล่ะพื้นเดียว <laughs> สบายเนาะ
พ่อบาง
<laughs> สองพื้นต่อกันติ
ที่แหบสองพื้นปลาขาวพื้น
ไอ้ซองเอาไอ้ซองฟ้า
ปลาขาวว่
พี่น้องครับ นี่ครับถือว่าเป็นบรรยากาศ พี่น้องในเบื้องในชมนะครับ ขอบคุณ นะครับ ขอบคุณแม่แอน USA ขอบคุณนะครับ แม่แดงสายจวดเด้อประสานงานขอบคุณสำหรับไฟ บริการนะครับ พี่แอนกับพี่ตั้มนี่ครับ เอาได้บุญนำกันสุผู้สุคนนะครับ ถือว่าแต่ว่าผู้ให้นั่นแหละครับก็สิได้บุญกุศลหลาย สร้างความอบอุ่นให้คน นี่คือการทานนะครับ การทานคือการให้ ให้โดยบ่ได้คิดบ่ได้มีเจตนาอันใดนะครับ ถือว่าผู้ให้ย่อมเป็นผู้ที่มีโอกาสนะครับ ที่ดีกว่าผู้รับนะครับ เพิ่นพอมีพอกินเพิ่นก็ให้เพิ่นก็ทานไปนะครับ ขอบคุณหลายๆ เอาหรือว่าติดตามในเซตหนึ่งครับ เพราะว่ามื้อวานเพิ่นก็เอามาแล้ว รถคันหนึ่งกับ 83 ผืนรวมกับที่นอนนะครับ มื้อนี้ก็อีก 83 ผืนรวมกับที่นอนคือกันครับ ก็รวมกันแล้ว 166 ครับ โอ้ บ่แม่นสิออกงวดนี้บ่นะครับ 166 รวมกันแล้วนะครับ พี่น้องเฮา ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ในนามตัวแทนของหมอลำเพชรลำเพลิน ในนามตัวแทนของพี่น้องชาวหมู่ 14 ขอบคุณสำหรับนะครับ ผู้มอบความอบอุ่นให้กับพี่น้อง ถือว่าสุผู้สุคนนี่แหละครับ ก็คือท่านคุณแม่หรือคุณพี่แอนนะครับ USA นะครับ ให้มานะครับ ก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่สิ่งดีๆนะครับ กับท่านตลอดไปเด้อนะครับ ขอให้มีความสุขกับชีวิตครอบครัว รวยแล้วรวยอีก รวยแล้วรวยอีกครับ เฮงๆปังๆ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าไข้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับแม่แอน USA แล้วก็ทุกท่านที่มีส่วนร่วมครับ อำลาพาจากพี่น้องในคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ เดี๋ยวติดตามทางช่องทางการไลฟ์สดนะครับ ช่องผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดในวาระต่อไป อำลาพาจากพี่น้องในคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เฮงๆปังๆนะครับ
อันนี้ของน้องรถเมล์ เป็นจุดประสงค์ของอันแม่แอนน่ะนะคะ
ครับผม ครับผม อ๋อ เพิ่นฟิกไว้
ค่ะ น้องรถเมล์เป็นชุด
บ่ได้ดอก เจ้าไปเสียของ